รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Audio Jungle.
ทุกคนคะ วันนี้มีแอมมีภารกิจแบบเร่งด่วน ที่จะต้องเดินทางไปยังจังหวัดนครปฐม นอกจากการเดินทางครั้งนี้นะคะ จะเป็นการเดินทางที่ฉุกเฉินแบบสุดๆแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นครั้งแรกค่ะ ที่จะต้องดูแลสิ่งเล็กๆที่เรียกว่านก
อ้าวมีนกมาแล้ว
ตอนแรกที่เล่าให้ฟัง บอกว่าเป็นลูกนก ลูกนกบ้านแกสิ
เห็นแล้วมันสงสารน่ะคนที่เขาจับมาเขาเห็นว่าเลี้ยงไว้ในกรงก็เลยขอเขามา
ขอเขามาทำอะไร
ก็ว่าจะเอาไปปล่อย
ปล่อยที่ไหน
คือ
คิดยัง
เราจะไปต่างจังหวัดอยู่แล้วไง
ต่างจังหวัด นี่คิดว่านกหนึ่งตัวไปปล่อยต่างจังหวัดแล้วชีวิตจบงี้หรอ คือระหว่างกว่าจะได้ปล่อย
โอ้ดูหน้า
ต้องเลี้ยงก่อนถูกไหมคะ
อ่าไม่เป็น
เลี้ยงเป็นไหม เลี้ยงนกไม่เป็น
ไม่เป็นไรขอมาแล้วดูแลไปก่อน
โคตรจะงานเข้าเลย
เลิกบ่นเอาเข้าบ้านก่อน
เอาเขาไม่ได้นิ่งๆอยู่
เอาไว้ในรถไปไว้ในรถ
เออ เปิดอีกทีนึงสุกกลายเป็นนกอบ
เปิดแอร์ให้นกอยู่
ไม่ได้นกมันไม่ได้นีดแอร์ขนาดนั้นอากาศไม่ flow
แดดร้อนแดดร้อนเอาไปแถวนู้นก่อนไปหลังกระบะหลังกระบะ
อุ๊ นกชนิดนี้ จัดได้ว่าเป็นนกเขาเหยี่ยว หอนกที่โปรดิวเซอร์มีเขาเก็บมาค่ะเขาบอกว่าเป็นนกเขาเหยี่ยว โอ้ แล้ว นกเขาเหยี่ยวต้องเลี้ยงยังไงคะ เอาเขาไปปล่อยที่ไหนอะ มีข้อมูลก็ไม่มีบอกด้วยสิ โปรดิวเซอร์ฉันหาเรื่องมากหาเรื่องสุดๆเอาเงี้ย เราจะมีผู้รู้ค่ะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของมีเองเขาจะรู้ทุกอย่างในโลกขอไลน์ถามก่อน อาจารย์คะ นกเขาเหยี่ยวรู้จักไหมคะ เราจะต้องเอาเขาไปปล่อยที่ไหนคะ อาจารย์บอกว่าเอาไปปล่อยเขาดินใช่ใช่ปะ ขอพิมพ์แป๊บ อาจารย์มันใช่ใช่ปะ ตอบช้าไม่ทันใจโทร ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อาจารย์ไม่สะดวกคุยใช่ไหมคะโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์อยู่ในห้องประชุมแต่แอบแชทกับมีโอเคปะใช้เสียงนี้ได้แต่พิมพ์ได้ไงอ่ะงั้นเรา follow up เรื่องการพิมพ์ก่อน ลุยนี่ไงไลน์มาด่าเลย ใช่เวลาไหมล่ะประชุมอยู่ พึ่งตัวเองบ้างขอหาข้อมูลเพิ่ม มันใช่ใช่ไหม หน่วยฟื้นฟู นกล่าเหยื่อ หน่วยนี้ก็คือเป็นการรักษาฟื้นฟูสภาพของนกล่าเหยื่อนกนักล่าเช่นสัตว์ป่าคุ้มครองของไทยที่บาดเจ็บป่วยหรือถูกทำร้ายโดยมนุษย์ให้แข็งแรงและพร้อมจะกลับคืนสู่ธรรมชาติในถิ่นอาศัยและฤดูกาลที่เหมาะสมต่อชนิดของสายพันธุ์เช่นเหยี่ยวอินทรีนกแร้งนกแสกและนกเขา รอดละเขา แต่เขาเนี่ยจะรอดไหมล่ะ ทุกคนเจอแล้วค่ะ ที่นี่ค่ะน่าจะช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษามีได้แน่ๆเลย และนี่แหละค่ะคือต้นตอของภารกิจสำหรับนี้ในการนำนกเขาไปส่งมอบที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ ไปส่งน้องก่อนนะ ยังไม่รู้เลยว่ามีน้องเอ้ยนกตัวนั้นชื่อเนิบเนิบนะพี่น้องกับหนูอะ ทุกคน โปรดิวเซอร์มีตั้งชื่อว่าเนิบเนิบเป็นพี่น้องกันนิ่งๆได้คะโอเค ได้ แต่ว่าเพื่อความอยู่รอดของเนิบเนิบเราจะต้องนำส่งต่อ เราจะไม่เลี้ยงเองนะคะไม่อย่างนั้นเนิบเนิบจะกลายเป็นอาหารของนิ่งๆ
สนับสนุนโดยมาถูกทาง Dashcam Android คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
โทษนะคะ ขออนุญาตสอบถามนิดนึงได้ไหมคะ หน่วยที่เป็น
นกอ่ะนก
นก หน่วยเลยนะ เดี๋ยวนะคะ ฟูนก หน่วยฟื้นฟูนกล่าเหยื่อค่ะ ฝั่งนู้นนะคะก็คือออกไปแยกนี้แล้วก็ตรงไปเลยเหรอคะ
ข้ามถนน
อ๋อได้ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ นกล่าเหยี่ยวเหยี่ยวมาเลยตัวใหญ่ใช่
ทำไมหนูไม่อยู่ข้างบนนะลูก ยังตาเหลืองตาโปตาโตเต็มที่แปลว่าสุขภาพยังได้อยู่อันนี้คิดเองนะจ๊ะ เราถึงที่ที่ทำให้หนูปลอดภัยอยู่เป็นอยู่ได้กินเป็นแล้วลูก คุณหมออยู่ข้างในค่ะทุกคน
ไม่แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าไปอ่ะแล้วหมอบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันเป็นนกธรรมดาทั่วไปเราเอากลับเลยนะ
ไม่เอาดูอย่างนี้ก็ไม่น่าจะใช่นกธรรมดาทั่วไปนะคะคิดไม่ได้เหรอคะวดิว คือต้องเป็นเขาอะค่ะนกเขาอะเขาอะไรสักเขานี่แหละค่ะเนาะเธอเนาะ ตัวเนี้ยขอเมาส์ก่อนไปหาคุณหมอ ตัวเนี้ยเขาชอบทำหน้าแบบเขาจะมองตาเราแล้วเขาก็ คล้ายๆอินเดียเขาจะสบตาเราตลอด
นี่เราตั้งชื่อให้แล้วนะ
เนิบเนิบ น้องเนิบเนิบ นี่ไงนี่ไง รักนกนักล่าเหยื่ออย่าซื้อมาเลี้ยง ฟังไว้ค่ะคนเก็บมารักนกนักล่าอย่าซื้อมาเลี้ยงเพราะว่าเราเลี้ยงเขาไม่เป็น ถูกต้องแล้วนะคะที่เรานำเขามาให้ผู้รู้ผู้อยู่เป็นผู้ดูแลกับที่นี่ไปเข้าไปพร้อมกันขอก่อน มารยาทดีอะ สวัสดีค่ะ คุณหมอปลาใช่ไหมคะที่เราคุยกันอันนี้ค่ะเป็นนก ที่เก็บมา
อ๋อตกลง
สรุปว่า
ตัวนี้เป็นเขาเหี่ยวนะคะ
เขาเหยี่ยวถูกแล้วทุกคนข้อมูลที่ให้ไม่เพี้ยนค่ะเป็นเขาเหยี่ยวอันนี้เป็นลูกนกไปคะคุณหมอปลา
คิดว่าเป็นตัวเต็มวัยนะคะดูจากขน
เต็มวัยคือจะแค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะขนาดเขาตามธรรมชาติ
แล้ว ทำไมคนแถวบ้านเขาถึงเก็บได้อะคะ มันน่าจะเกิดจากอะไรคะหรือว่าเขาบอกว่ามันอยู่บนดินบนพื้นเฉย
ขออนุญาตตั้งบนนี้นะคะ
ก็คือบางทีอะค่ะมันจะเหมือนเขาอาจจะเพลียหรือว่าอาจจะป่วยก็ได้อะค่ะ ก็แล้วก็หรือว่าอาจจะเจออุบัติเหตุแบบชนกระจกชนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ที่พื้นก็ได้
อ๋อ นกชอบบินชนกระจกใช่ไหมคะ
ค่ะส่วนใหญ่เพราะว่านกมันจะมองไม่เห็นกระจกอะค่ะ
ๆถ้าสมมติว่าเป็นคนปกติที่เขาเอานกมาอย่างนี้ต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็อย่างแรกก็อาจจะต้องรบกวนให้ผู้นำส่งอะค่ะเขียนใบรับมอบสัตว์ป่านิดนึง
เดี๋ยวนะคุณหมอ
ค่ะ
ขนนางอะ
อ๋อ
ติดกับตัวที่นางต้องยืนแล้ว เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
หน่วยฟื้นฟูนกล่าเหยื่อหน่วยนี้จริงๆแล้วมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
หน่วยนี้จริงๆนะคะขึ้นตรงกับกรมอุทยานค่ะคือเหมือนการทำงานร่วมกันหน้าที่หลักๆของเราก็จะมีรับช่วยเหลือนกล่าเหยื่อนะคะที่บาดเจ็บอย่างเช่นอาจจะเป็นลูกนกตกต้นไม้นกที่ถูกรถชนหรือจริงๆถ้าเป็นนกเลี้ยงที่หลุดออกมาอะไรเงี้ยทางเราก็รับอะค่ะเพื่อนำมาฟื้นฟูหรือว่ารักษาให้เขาหายดีแล้วก็ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ไม่ตกใจไม่ตกใจไม่ติดไหมคะ ขาจิกขาจิก อย่าดื้อไม่ดื้อลูกไม่ดื้อโอ้ตายแล้วตื่นเต้น อันนี้มันเล็กอะค่ะพี่บอกว่ามือพี่ออกไม่ได้ ถ้าสมมุติว่ากรณีที่คนทางบ้านดูอยู่แล้วเขามาเจอเคสแบบแอมก็คือเหมือนไปเจอนกที่แบบเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่เป็นหรืออาจจะป่วยมาก่อนเขาไม่ทราบอะไรเลยเหมือนมีแอมแล้วแอมนำมาที่นี่ คือเขาอะค่ะพอนำมาเนี่ยมันต้องมี step ของการยื่นให้หรือการส่งมอบให้คุณหมอปลายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆไม่มีอะไรยุ่งยากอะค่ะก็ขอแค่นำมาส่งแล้วก็เขียนใบรับมอบสัตว์ป่าค่ะเป็นหลักฐานว่าเราได้มอบนกตัวเนี้ยให้เป็นของ กรมอุทยานรับผิดชอบแล้วเรียบร้อยแล้วก็สามารถปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติได้ค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานของทางนี้เองนะคะที่จะมีการติดห่วงขาที่แสดงเลขประจำตัวนกแสดงสถานที่พบนกอย่างเช่น ในห่วงขาก็จะมีเขียนของกรมอุทยานประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะเป็นหลักฐานติดตัวนกไปแล้วก็อาจจะมีการเก็บเลือดตรวจสุขภาพหรือว่าถ้าเขาบาดเจ็บมาป่วยมาก็จะมีการรักษาเบื้องต้นประมาณนี้ค่ะค่ะอันนี้เป็นห่วงขานะคะ
ค่ะ
ก็เราจะติดที่ข้างขวาของนก
ค่ะ ในห่วงเขียนว่าอะไรเอ่ย
ก็จะมีนะคะDNP Bangkok ก็คือเหมือนบอกสถานที่นะคะว่าเจอนกที่ไหนไทยแลนด์แล้วก็จะเป็นรหัสอะค่ะ 10A ก็คือจะเป็นขนาดห่วงขา ก็แล้วแต่ขนาดตัวยิ่งเบอร์เยอะก็คือยิ่งขนาดใหญ่ใช่ค่ะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเลขประจำตัวคือ05160
ตัวใหญ่
แล้วเราก็ปล่อยเขาอยู่ในนี้เหรอคะหมายถึงให้เขาบินตามธรรมชาติอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะก็คือการที่ถ้าหากเราใส่ห่วงขาไว้เป็นสัญลักษณ์ถูกไหมคะ
อ๋อ อ๋อฮะค่ะ
ในเมื่อเราถ้าเราปล่อยออกไปแล้วแล้วมีใครเจอเขาจะตัวเป็นๆหรือเป็นซากแล้วมีห่วงขาก็คือจะสามารถตามและทราบได้อะค่ะ
อ๋อ
ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเขาเคยอยู่ที่ไหนมาก่อนอะไรประมาณนี้
อืม
ค่ะ
เนิบเนิบ05160
ค่ะสำหรับรหัส KU ของน้องเนิบๆก็จะเป็น
โอ้ ค่ะ
KU 608นะคะ
KU 608
สามารถตามได้ที่เพจอะค่ะ
ค่ะอ๋อ
เท่าที่เห็นคร่าวๆก็มีขนหางหัก
ขนหาหักค่ะน่าจะเกิดจากเมื่อวานค่ะ
เป็นไปได้ค่ะ
เมื่อวานที่นางรุดขนหางนางกระจายเลย
เป็นไปได้
ขนหางพวกนี้เขาจะฟื้นฟูตัวเขาเองใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ว่าจริงๆเรื่องขนนี่ค่อนข้างจะอ่อนไหวหรือเซนซิทีฟอะค่ะเพราะว่ากว่าเขาจะผลัดขนได้นะคะก็คือใช้เวลาอย่างน้อย4-6 เดือน คือบางทีถ้ากลายเป็นว่าถ้าขนหักเงี้ยเรากลายเป็นต้องให้เขาอยู่ที่นี่นานขึ้น
เพราะว่าเขาบินไม่ได้
ใช่ค่ะก็เสียเวลานกด้วยแล้วก็นกบางตัวถ้าอยู่นานไปอะค่ะมันจะคุ้นคนก็จะทำให้โอกาสที่จะปล่อยคืนอะ
เราต้องดูแล ยาก
ยาก ลักษณะอย่างนี้ก็คือโดนตัดขนปีกมานะคะ
อ๋อเหมือนแบบเลี้ยงเหรอคะ
อุ๊ย
เป็นไปได้ว่าจงใจเลี้ยงอะค่ะก็เลยตัดไม่ให้เขาบินแต่ว่าโชคดีว่าไม่โดนตัวกระดูกปีกอะค่ะเพราะว่า
จริงเหรอ อ๋อนี่คะตรงนี้ใช่ไหมคะที่โดนตัดให้เรียบเลย
ใช่ ค่ะ
อ้าวหนูเป็นนกเลี้ยงเหรอลูก เราไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะเป็นนกเลี้ยง อยากให้เห็นว่าขนนกอ่ะมันจะมีอ่อนๆยันต้นตอใช่ไหมคะที่มันจะ เป็นแข็งๆก้านแข็งๆขึ้นเรื่อยๆเขาว่าโดนตัดถึงประมาณเนี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบเป็นความโชคดีและเป็นเรื่องราวดีๆเป็นอีกหนึ่งภารกิจดีๆของพวกเรานะคะชาวtheanimallullaที่ได้ทำภารกิจนี้ในการปล่อยให้เขาไปเจอไปอยู่ในมือของคนที่สามารถฟื้นฟูเขาช่วยเหลือเขาให้สุขภาพเขาเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็พร้อมที่จะปล่อยเขาเป็นอิสระต่อไป โอเคอยากเห็นหนูบิน <laughs> นี่สิจ้ะอาหารของเธอเป็นตัวเลยทุกค
เฮ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
น
ค่ะก็จริงๆถ้านกขนาดเล็กอะค่ะเวลาเขาได้เหยื่อเขาก็จะจับฉีกก็คือเขาก็จะใช้กรงเล็บแล้วก็จะงอยปากเขาอะค่ะ
ในการค่อยๆฉีกกินกล้องถัดมากล้องถัดมา
ใช่
เฮ้ยเหมือนกันเลยหรือเปล่าไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือน อันนี้คือ
อันนี้คือเขาจุดค่ะ
เขาจุด
ค่ะก็คือตัวขนลายขนเขามันจะดูเป็นจุดๆแล้วก็มีคิ้วสีขาว
โอ้ย
อ๋ออันนี้ก็จุดนี่นา
ค่ะ
อะไรเหรอ
กำลังฉีกเหยื่อทุกคน
หน้ามึงนี่
อ่ะถ้าจะถ่ายหรือไม่ถ่ายจะตัด on air หรือไม่ on air ก็แล้วแต่
ค่ะตัวนี้เขาแมวค่ะดูดีๆลายขนเขาจะเป็นขีดๆแล้วก็ไม่มีคิ้ว
อ๋ออันนี้ก็จุดเหรอคะ
อ๋ออันนี้จะเป็นเขาแมวเขาแมวบอกว่าฉันกำลัง
ค่ะ
eating แล้วอันนี้ตัว
อันนี้
นกคู่ของแท้เลย
บางคนก็เรียกเขากู่
ฮะ
เขากู่
เขากู่
ค่ะตามเสียงเรียกค่ะบางทีเวลามันขู่
อ๋อเขากู่เขากู
จะแบบฮู้ฮู้เบาๆอะไรอย่างเงี้ย
่ อ๋อ แล้วตอนนกตัวนี้ก็คือว่าโดนอะไรมาหรือเปล่าคะ
ตัวนี้คือตอนนี้วินิจฉัยแล้วน่าจะเป็นเหมือนตาบอดนะคะ
อ๋อ
ก็เลยปล่อยไม่ได้
เราก็เลยเหมือนกับว่าให้อาหารเขาเองตลอดแล้วก็เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆ
ต้องให้เขาอยู่ในที่แคบๆอย่างนี้ไม่กล้าเอาไปปล่อยข้างนอกค่ะกลัวเขาปรับตัวไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะกินอาหารยาก
อ๋อ
อ่ะไปเราไปข้างนอกกันอันนี้เรียบร้อยเสร็จภารกิจการส่งมอบถูกไหมคะ
ค่ะเรียบร้อย
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกกัน
ทุกตัวเขามีเหยื่อเป็นของตัวเองกันเหรอคะ
สนับสนุนโดยมาถูกทาง Dashcam Android คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ปรนนิบัติผิว เผยขาวใส ด้วยมารินสกิน สนับสนุนโดยมาถูกทาง Dashcam Android คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ปรนนิบัติผิว เผยขาวใส ด้วยมารินสกิน หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอิกกู
อ้าวมีนกมาแล้ว
ตอนแรกที่เล่าให้ฟัง บอกว่าเป็นลูกนก ลูกนกบ้านแกสิ
เห็นแล้วมันสงสารน่ะ
นกที่โปรดิวเซอร์มีเขาเก็บมาค่ะเขาบอกว่าเป็นนกเขาเหยี่ยว
นกเขาเหยี่ยวเนี่ยเป็นนักล่าเหยื่อกลางคืนมีรูปร่างแล้วก็ลักษณะการบินคล้ายเหยี่ยวนกเขา เขาจะมีการจับแมลงต่างๆแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กเป็นอาหารนกชนิดนี้ค่ะถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองห้ามล่าห้ามนำเข้าหรือส่งออกผู้ใดฝ่าฝืน มีโทษจำคุกหรือ ทั้งปรับ ทั้งจำคุก โอ้ my god
โปรดิวเซอร์ฉันหาเรื่องมากหาเรื่องสุดๆ
นกที่เขาได้มาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคำว่าสัตว์ป่าคุ้มครองคือมันจะสูญพันธุ์หรือว่ามันมีจำนวนน้อยหรือมันอะไรยังไงอะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสูญพันธุ์นะคะก็คือเขาถือว่าสัตว์ป่าทุกชนิดอะค่ะที่อยู่ในประเทศของเรานกทุกตัวนกทุกชนิดที่ ทำรังวางไข่อาศัยอยู่ในประเทศหรือว่าแม้จะแค่อพยพมาอาศัยอยู่ชั่วคราวก็ถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอะค่ะ
เอาล่ะ ไหนๆเราก็มีโอกาสนะคะได้มาคลินิกนกล่าเหยื่อกันแล้วก็ต้องมีนกป่วยแล้วก็ต้องมีนกหลายชนิดให้เราไว้เชยชม เสียงอะไรวะ
เสียงเหมือนเด็กร้องแต่แถวนี้ไม่มีบ้านคนคิดว่าจะเป็นเสียงนกค่ะทุกคน เจอแล้ว เมื่อสักครู่แอบเดินเล่นมา
ค่ะ
นกใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยอันนี้ค่ะตอนนี้นกที่มีอยู่ตามกรงต่างๆอันนี้คือมีนกชนิดไหนบ้างคะ
ตอนนี้จริงๆก็หลายชนิดอยู่นะคะแต่ว่าถ้ากรงตัวใหญ่ๆที่เห็นก็คือเป็นพวกเหยี่ยวดงเหยี่ยวภูเขาอะค่ะก็คือเราจะไม่คุ้นตาเพราะว่าถิ่นอาศัยเขาจริงๆอะอยู่ในป่าดิบหรือป่าโปร่งอยู่ ลึกๆเข้าไปค่ะ
อ่ะแล้วมีนกชนิดไหนอีกคะ
ก็ตอนนี้ถ้าเป็นกลุ่มเหยี่ยวที่ดูน่าสนใจก็จะมีเหยี่ยวดำท้องขาวเหยี่ยวต่างสีนะคะอันนี้คือที่กลุ่มเหยี่ยวดงที่หมอได้กล่าวไว้แล้วตอนนี้เราก็จะมีอินทรีปีกลาย1ตัวมีแร้งสีน้ำตาลหิมาลัย1ตัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวกเหยี่ยวรุ้งเหยี่ยวแดงเหยี่ยวปีกแดงค่ะแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มนกกลางคืนก็จะมีนกแสกแสกแดง
ค่ะ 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 ค่ะ
นกเค้าแมวนกเค้าจุดแล้วก็ล่าสุดตัวนี้ก็มีนกเค้าเหยี่ยวมาจากที่นี่
เยอะมาก
นกที่นำมาส่งเนี่ยจำกัดไหมคะว่าจะต้องเป็นอะไร เช่น บางคนอาจจะเห็นนกพิราบก็ส่งนกพิราบ เห็นนกเขาก็ส่งนกเขา นกเอี้ยงก็ส่งนกเอี้ยง ดังนั้นนกที่ที่นี่รับคือนกประเภทไหนบ้างคะ
ค่ะ สำหรับที่นี่จะจำกัดเฉพาะเป็นนกล่าเหยื่อค่ะก็จะมีพวกเหยี่ยวแร้งหรือว่านกเค้านกฮูกนกแสกอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นในกลุ่มนี้ถ้าเป็นนกป่าอื่นๆทางมหาวิทยาลัยของเราอะค่ะก็จะมีหน่วยช่วยเหลือนกป่า รับรองอยู่อีกทีหนึ่ง
ปกติสุดท้ายพอเราเลี้ยงแล้วเราก็ปล่อยถูกไหมคะ ไปปล่อยที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ ต้องดูตามสภาพที่อยู่อาศัยเก่าของเขาเลยอะค่ะ อย่างถ้าเป็นเหยี่ยวแดงก็จะต้องไปปล่อยริมแม่น้ำหรือว่าปากอ่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าเป็นนกอินทรีก็ปล่อยทุ่งหญ้าอะค่ะ ส่วนใหญ่หลักๆก็จะไปปล่อยเพชรบุรี ตรงนั้นก็จะปล่อยเหยี่ยวดำด้วยก็ได้ค่ะ
เนิบเนิบอะคะเนิบเนิบ
เนิบๆก็จริงๆอยู่ตามชานเมืองได้เหมือนกันก็อาจจะไปปล่อยสวนสาธารณะหรืออะไรแต่ว่าถ้าเขาเป็นนกเลี้ยงมาก่อนก็อาจจะไปปล่อยเลือกปล่อยในพวกเขตหวงห้ามที่ไม่ให้คนเข้าเขาก็จะไม่เจอคนอีกเขาก็จะใช้ชีวิตของเขาได้
คุณหมอปลาคะการดำเนินงานของที่นี่ถ้าสมมติบางท่านที่เขาสนใจแล้วเขาอยากมีส่วนร่วมด้วยเนี่ยเขาสามารถมีส่วนร่วมในด้านไหนได้บ้างคะ
ก็นอกจากจะเป็นผู้ช่วยเหลือนกนำนกมาส่งแล้วก็ยังสามารถช่วยสมทบทุนนะคะผ่านบริจาคผ่านเข้ากองทุนวิจัยนกนักล่าเพื่อการอนุรักษ์นะคะเงินที่ได้มาทุกบาททุกสตางค์ก็คือเอามาใช้เป็นค่าอาหารให้กับนกที่กำลังฟื้นฟูอยู่หรือเป็นค่าตรวจวินิจฉัยโรคในนกที่ป่วยหรือว่าเป็นค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สำหรับใครที่บริจาคเกิน500อะค่ะสามารถ ส่งหลักฐานการบริจาคส่งไปที่อีเมลได้อะค่ะ raptorfundku@gmail.com อันนี้ก็คือสามารถขอหนังสือขอบคุณจากทางคณะได้
ในเคสอุปถัมภ์มีไหมคะสำหรับสมมุติว่า
ค่ะ
ถ้าเราตัดไป4ขาเนาะเขาก็จะมีการบริจาคให้สำหรับแบบน้องหมาที่เขาชอบตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในนกในเคสของนกมีไหมคะนกล่าเหยื่อหรือเนิบๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะก็สำหรับในหน่วยฟื้นฟูเนี้ยค่ะก็มีเหมือนกันน่ะค่ะเป็นเหมือนโครงการอุปถัมภ์นกล่าเหยื่อก็สำหรับประชาชนคนไหนที่สนใจอะค่ะอยากจะอุปถัมภ์นกเป็นรายตัวก็สามารถทำได้อะค่ะเงินก็จะเอามาใช้เป็นค่าอาหารหรือว่าค่าดูแลรักษาเขาคือนกอุปถัมภ์ไม่จำเป็นต้องเป็นนกพิการนะคะบางตัวก็เป็นนกที่แข็งแรงดีแล้วก็พร้อมปล่อยก็ได้เหมือนกันค่ะไม่จำกัด
อืมมันก็น่ารักดีเนาะเออ
น่ารักดีน่ารักดีแล้วถ้าอย่างกรณีเนิบๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าทางแอมอะค่ะจะมา follow up อาการนางสมมติอีก 2-3 เดือนอย่างนี้ได้ไหมคะ
จริงๆติดตามผ่านทางเพจก็ได้ค่ะ
อ๋อทางรหัส608 KU 608
ใช่ค่ะสามารถสอบถามมาได้ค่ะว่า KU608 เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เป็นบินได้หรือยังกินเองไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามได้
ก็ประมาณปีหนึ่งอะ
เนาะแล้วนางโดนตัดปีกขนาดนั้นนะเนาะต้องปล่อยให้นางฟื้นฟูได้เต็มที่ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งเราก็เอาไปเพชรไง
มาก
<chuckles>
แถวนี้น่าจะ happy กว่ามั้ง
เหรอ
ต้อง
ดูสมบูรณ์กว่าเพชรแห้งแล้งอ่ะคุณหมอ
<chuckles> ก็อยู่ที่หัวหน้าหน่วยอะค่ะอาจารย์ชัยยันว่าเขาจะพิจารณาปล่อยที่ไหน
หัวหน้าหน่วย
เขาก็บอกไปปล่อยในสวนสาธารณะ
<chuckles>